สุดยอดแห่งรถคลาสสิกแบรนด์ Triumph นะครับ Triumph Thruxton R1200 รถคันนี้ปี 2019 นะครับ มากับเลขไมล์เพียงแค่ 5,000 กิโลเท่านั้นนะครับ มาฟังเสียงก่อน ปั๊มเบรก Brembo โช้คหลัง Öhlins Subtank นะครับ จากโรงงาน เลขไมล์ 5,500 กิโลนะครับ ปรับโหมดได้นะครับ Rain Road นะครับ มากระใสเทา Silver Ice นะครับ นี่ปั๊มเบรก Brembo ดิสคู่มาจากโรงงานนะครับ crash bar มีให้กันหม้อน้ำมีให้ตัวเครื่องเนียนๆใส ๆ เลย มากับปั๊มหลังโช้คหลัง Öhlins Subtank คู่ซ้ายขวานะครับ ยาง Pirelli ดอกเหลือๆเต็มๆ ใช้งานได้เลยนะครับ วนกันดู คันนี้มีเบาะแต่งด้วย ซ้อนได้เลยนะครับนี่ไปกับเพื่อนไปกับแฟนใช้งานได้เลย วนดูรถกันดูนะครับ เปิดไว้เร้าใจเช่นเคยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ส่วนเจ้าคันนี้นะครับ เราตั้งไว้ 319,000 บาทเท่านั้น หากเพื่อนๆสนใจนะครับ โทรหาแชมป์ได้เลย สวัสดีครับ